คุณคิดว่าคนที่จากไปแล้วจะไม่มีใครทิ้งร่องรอยไว้แต่เมื่อเด็กชายตัวเล็กๆบุกงานศพภรรยาเศรษฐีชี้นิ้วไปที่รูปและพูดเพียงคำเดียวทุกคนในงานถึงกับอึ้งและความลับที่ซ่อนมานานกว่าสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผยคุณพร้อมหรือยังที่จะได้รู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด โถงศาลาวัดกลางเมืองถูกประดับตกแต่งอย่างโอ่อ่าผิดจากงานศพทั่วไปดอกกล้วยไม้สีขาวนับพันดอกถูกจัดวางเรียงรายตลอดแนวกำแพงเสียงสวดพระอภิธรรมดังก้องสะท้อนเสียงสวดนั้นแฝงด้วยความสงบและขลัง แต่ในใจของแขกผู้ร่วมงานกลับหนักอึ้งด้วยความสูญเสีย บนแท่นบูชาอันสูงเด่นโกศพทำด้วยไม้สักแกะสลักลวดลายประณีตตั้งตระหง่านกลางงานและเหนือขึ้นไปคือกรอบรูปขนาดใหญ่ของหญิงสาวผู้จากไปคุณหญิงสิภรรยาคนงามของมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลท่านชัชวาล รอยยิ้มในรูปถ่ายนั้นยังคงอบอุ่นสดใสดวงตากลมโตเปี่ยมด้วยความอ่อนโยนมันเป็นภาพที่ทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนเธอยังอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำพูดอ่อนหวานจากริมฝีปากที่ใครต่อใครต่างคิดถึง แขกเหรื่อที่มาร่วมงานมีทั้งนักธุรกิจข้าราชการระดับสูงและบุคคลสังคมชั้นนำมากมายทุกคนแต่งกายด้วยชุดดำสนิทบางคนพนมมือสวดมนต์บางคนเพียงนั่งนิ่งๆเฝ้ามองโกศพด้วยแววตาเศร้าลึกทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการจากไปของคุณหญิงซีเร็วเกินไปนัก ท่านชัชวาลนั่งแถวหน้าข้างกายมีญาติสนิทเขาคือชายวัยหกสิบผู้มีอำนาจและบารมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเครือของเขามีมูลค่ามหาศาลแต่ค่ำคืนนี้กลับทำให้เขาเหมือนคนที่สูญเสียทุกสิ่งใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่แววตาแดงก่ำสะท้อนความอ้างว้างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงที่แขกเริ่มทยอยกันลุกขึ้นเพื่อจุดธูปเคารพศพบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบไม่มีใครเอ่ยเสียงดังทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความสำรวม ทว่าความเงียบที่ปกคลุมกลับถูกทำลายลงด้วยเสียงเล็กๆที่ดังขึ้นจากประตูทางเข้า แม่ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่กลับชัดเจนจนทุกคนหันไปตาม สิ่งที่ทุกคนเห็นคือเด็กชายตัวเล็กๆอายุราว เจ็ดถึงแปด ปีเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆยับย่นจนดูไม่เหมาะจะมาในงานที่หรูหราแบบนี้เขามีผิวคล้ำผมยุ่งเหยิงใบหน้าซีดหมองเหมือนเด็กที่ไม่ได้กินอิ่มนอนหลับมาหลายวัน เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาอย่างช้าๆดวงตากลมโตของเขาแดงก่ำน้ำตายังเปรอะอยู่บนแก้มแขกหลายคนขมวดคิ้วทันที เด็กนี่มาจากไหน ใครพาเข้ามา ลูกใครกัน แต่ก่อนที่ใครจะทันได้ห้ามเด็กชายก้าวตรงมาท่ามกลางสายตานับร้อยดวงตาไม่วอกแวกเลยแม้แต่น้อยเขามุ่งตรงไปยังแท่นบูชาก่อนจะยกมือเล็กๆชี้ไปที่รูปถ่ายของคุณหญิงสิ นี่คือแม่ของผม เสียงเล็กๆแต่หนักแน่นนั้นทำเอาทั้งงานเงียบกริบแขกทุกคนเบิกตากว้างราวกับไม่เชื่อหูตนเอง ความเงียบอึดใจหนึ่งแปรเปลี่ยนเป็นเสียงซุบซิบทันที เด็กนี่บอกว่าเป็นลูกของคุณหญิงงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้คุณหญิงไม่มีลูก หรือว่าจะเป็นลูกนอกสมรส พูดบ้าอะไร เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงมแต่เด็กชายกลับยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเขากำหมัดแน่นและตะโกนออกมาอีกครั้ง ผมจำแม่ได้แม้จะไม่ได้เจอนานแล้วแต่ผมจำรอยยิ้มของแม่ได้นี่คือแม่ของผมจริงๆท่านชัชวาลที่นั่งอยู่ด้านหน้าลุกขึ้นยืนช้าๆใบหน้าของเขาแข็งกร้าวดุดันเขาก้าวตรงไปหาเด็กชายท่ามกลางสายตาของแขกทั้งงานที่จับจ้องอย่างตื่นตะลึง เธอพูดอะไรนะเสียงต่ำหนักแน่นดังออกมาจากปากชายผู้ทรงอำนาจ เด็กชายสั่นสะท้านแต่ยังมองสบตากับเขาแล้วพูดซ้ำชัดถ้อยชัดคำนี่คือแม่ของผมแม่เคยสัญญาว่าจะกลับมาหาผมแต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว เสียงเล็กๆนั้นสะท้อนก้องไปทั่วศาลาแขกหลายคนถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากบางคนเริ่มน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ท่านชัชวาลหันไปสั่งบอดี้การ์ดเสียงดัง เอาตัวเด็กนี่ออกไป บอดี้การ์ดสองคนรีบเข้ามาจับแขนเด็กแต่เด็กกลับดิ้นสุดแรงร้องไห้โฮ อย่าพาผมไปผมแค่อยากบอกแม่ว่าผมมาหาแล้ว แม่ครับได้ยินไหมผมอยู่ตรงนี้ เขาพยายามเอื้อมมือไปทางรูปถ่ายราวกับหวังจะสัมผัสแม่ที่ไม่อาจกลับคืนมา ทั้งงานตกอยู่ในความวุ่นวายแขกบางคนลุกขึ้นยืนบางคนปิดปากอย่างตกใจและในดวงตาของหลายคนปรากฏเพียงคำถามเดียว บรรยากาศในศาลางานศพยังคงปกคลุมด้วยความเงียบอึดอัดหลังจากเสียงร้องไห้ของเด็กชายเลือนหายแขกหลายคนยังคงยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความสงสัยความจริงที่เด็กพูดออกมาเหมือนคมมีดที่เฉือนบรรยากาศอันสงบเงียบให้แตกสลาย บอดี้การ์ดสองคนยังคงจับแขนเด็กแน่นแต่ดวงตาของเด็กชายยังจ้องมองรูปถ่ายคุณหญิงสิบนแท่นบูชาไม่กระพริบน้ำตายังคงไหลอาบแก้มเล็กๆคุณท่านครับจะให้จัดการยังไงต่อไปดีบอดี้การ์ดคนหนึ่งเอ่ยถามเบาๆแต่ทุกคนรอบข้างก็ได้ยินชัด ท่านชัชวาลยืนนิ่งใบหน้าคมคายเต็มไปด้วยความกร้าวร้าวและความสับสนเขาไม่เคยเผชิญสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนตลอดชีวิตนักธุรกิจที่มาควบคุมทุกอย่างได้ดั่งใจกลับไม่อาจควบคุมเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ได้เลย พาออกไปหลังศาลาอย่าให้ก่อความวุ่นวายอีกเสียงของเขาหนักแน่นแต่ออกจะสั่นน้อยๆอย่างที่คนสนิทเท่านั้นจะสังเกตเห็น บอดี้การ์ดพาเด็กชายออกไปทางด้านหลังแขกหลายคนมองตามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความอยากรู้อยากอยากเห็นบางคนเริ่มกระซิบกระซาบกันเสียงเบา เธอว่าเด็กนั่นพูดจริงไหม ฉันก็ไม่รู้สิแต่ดวงตาของเขาเหมือนกำลังพูดความจริง คุณหญิงสิไม่เคยมีลูกนี่นาอย่างน้อยก็เท่าที่สังคมรับรู้ หรือว่ามีบางอย่างที่ถูกปิดบัง เสียงซุบซิบดังระงมไปทั่วแม้แต่แขกที่นั่งแถวหน้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในวงสังคมก็ต่างมองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจหลายคนจำได้ว่าคุณหญิงสิเป็นผู้หญิงที่มักไปทำบุญบริจาคสิ่งของและเคยไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าอยู่หลายครั้ง ภาพเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนผุดขึ้นมาในความทรงจำของแขกบางคนวันที่คุณหญิงสสิอุ้มเด็กชายตัวเล็กๆไว้ในอ้อมแขนในงานการกุศลวันหนึ่งเธอยิ้มกว้างน้ำตาคลอและพูดเบาๆว่าเด็กน้อยพวกนี้ช่างน่าสงสาร ขณะเดียวกันด้านหลังศาลาเด็กชายถูกพามานั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆเขายังคงสะอื้นมือเล็กๆกำแน่นกับเสื้อผ้าขาดขาด เธอเป็นใครมาจากไหนรู้จักคุณหญิงได้ยังไงบอดี้การ์ดถามเสียงเข้ม เด็กชายส่ายหัวน้ำตาไหลไม่หยุด ผมไม่รู้จักใครที่นี่ ผมรู้แค่ว่าแม่คือคนในรูปนั้นแม่เคยกอดผมเคยลูบหัวผมแล้วแม่ก็หายไปแม่บอกว่าจะกลับมาแต่แม่ไม่เคยกลับมาเลย เสียงเล็กๆนั้นสะอื้นสะอื้นจนบอดี้การ์ดทั้งสองถึงกับชะงักไปชั่วครู่แววตาเด็กเต็มไปด้วยความจริงใจราวกับกำลังเล่าเรื่องจากหัวใจไม่ใช่การโกหก หนึ่งในบอดี้การ์ดเป็นชายวัยกลางคนที่ทำงานกับบ้านนี้มานานเขามองเด็กด้วยความสงสารแต่ก็ยังทำตามหน้าที่ เธอชื่ออะไร เด็กเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยก่อนตอบเสียงสั่น ผมชื่อกวินครับ ชื่อที่เปล่งออกมานั้นทำให้บอดี้การ์ดคนนั้นสะดุ้งเล็กน้อยเพราะเขาจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเขาเคยได้ยินคุณหญิงสีเอ่ยชื่อนี้แผ่วๆตอนที่นั่งรถกลับจากทำบุญเธอพึมพำกับตัวเองว่ากวินลูกของแม่แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเธอแค่พูดเล่นหรือหมายถึงเด็กที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งนั้น หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทันทีแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา ขณะเดียวกันภายในศาลาใหญ่บรรยากาศก็ไม่สงบอีกต่อไปนักข่าวที่มาร่วมงานเริ่มตื่นตัวหยิบสมุดจดโทรศัพท์และกล้องขึ้นมาแม้จะพยายามเคารพงานศพแต่กลิ่นอายข่าวใหญ่ก็ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถาม แขกผู้ใหญ่บางคนกระซิบกับท่านชัชวาลตรงๆคุณชัชวาลเรื่องเมื่อกี้เด็กคนนั้นพูดว่าเป็นลูกของคุณหญิงจริงหรือไม่ ท่านชัชวาลกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดเขาเงียบไปนานก่อนตอบเสียงแข็ง ไร้สาระสสีไม่เคยมีลูกถ้ามีจริงผมจะไม่รู้หรือ คำพูดนั้นเหมือนคำประกาศปิดประตูทุกความสงสัยแต่ในใจของหลายคนกลับยิ่งเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม แม่บ้านเก่าแก่ของตระกูลซึ่งยืนอยู่มุมหนึ่งของงานเผลอพูดพึมพำกับตัวเองเบาๆแต่คุณหญิงเคยเคยไปที่นั่นจริงๆบ้านเด็กกำพร้า คำพูดแผ่วเบานั้นไม่มีใครได้ยินชัดนอกจากเด็กสาวคนรับใช้อีกคนที่ยืนใกล้ๆทั้งคู่หันมามองตากันแววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ด้านหลังศาลาเด็กชายกวินยังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาเปื้อนแก้มเขาพูดกับบอดี้การ์ดด้วยเสียงสั่น แม่เคยให้ตุ๊กตาตัวหนึ่งกับผมเป็นตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลเล็กๆแม่บอกว่าถ้าผมกอดมันตอนเหงาแม่จะอยู่ข้างๆเสมอผมยังเก็บมันไว้อยู่ที่บ้าน คำพูดนั้นทำให้บอดี้การ์ดสองคนเงียบงันเพราะพวกเขาจำได้ว่าคุณหญิงสิเคยมีตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลที่เธอรักมากมาเก็บไว้ในห้องส่วนตัวเสมอและมักปัดฝุ่นมันด้วยมือของเธอเอง เป็นไปได้หรือไม่ว่าของชิ้นนั้นมีคู่ที่ถูกส่งมอบให้เด็กชายคนนี้ ท่านชัชวาลเดินออกมาด้านหลังพร้อมผู้ติดตามสีหน้าเข้มขรึมและเต็มไปด้วยความโกรธเขาจ้องมองเด็กชายตรงหน้าราวกับจะค้นหาความจริงในแววตาเล็กๆคู่นั้น เธอบอกว่าเธอเป็นลูกของสสิหลักฐานล่ะมีอะไรยืนยันได้ กวินเงยหน้าขึ้นน้ำตายังไหลแต่เสียงกลับชัดเจน หัวใจผมผมจำกลิ่นกายแม่ได้จำสายตาแม่ได้ผมไม่ต้องการหลักฐานอื่นแม่คือแม่ของผมจริงๆคำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจคนฟังแขกบางคนที่แอบตามมาด้านหลังถึงกับน้ำตาคลอ ท่านชัชวาลกัดฟันแน่นเขาไม่ยอมให้ความจริงใดๆมาทำลายภาพลักษณ์ของภรรยาที่เขารักและชื่อเสียงของตระกูลเขาตะโกนออกมาดังลั่น โกหกทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก แต่ในหัวใจลึกๆของเขาเองความสงสัยได้ก่อตัวขึ้นแล้ว และความลับที่ถูกซ่อนเร้นมานานก็กำลังจะค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา ข่าวลือเกี่ยวกับเด็กชายปริศนาแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งเพียงคืนเดียวหลังงานศพผู้คนในแวดวงสังคมก็เริ่มตั้งคำถามกันไม่หยุดว่าคุณหญิงสิมีลูกลับจริงหรือ นักข่าวที่มาร่วมงานพยายามเก็บภาพและบันทึกเรื่องราวแต่ถูกทีมงานของท่านชัชวาลกีดกันออกไปอย่างไรก็ตามแค่คำพูดของเด็กชายตัวเล็กๆที่ตะโกนในงานศพก็ดังพอจะทำให้ทั้งเมืองเริ่มซุบซิบกันไปทั่ว ในคฤหาสน์หรูของตระกูลชัชวาลบรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดท่านชัชวาลนั่งอยู่ในห้องทำงานกว้างใหญ่ผ้าม่านปิดแน่นจนแสงเช้าส่องเข้ามาได้เพียงเล็กน้อยใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าดวงตาแดงก่ำเพราะไม่ได้นอนตลอดคืน บนโต๊ะทำงานมีกองเอกสารและข่าวจากสื่อออนไลน์ที่พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนทุกพาดหัวข่าวแทบไม่ต่างกัน เด็กชายลึกลับบุกงานศพอ้างเป็นลูกคุณหญิงสิ ตระกูลมหาเศรษฐีสั่นสะเทือนความลับที่ถูกปกปิด เสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อก เข้ามาเสียงท่านชัชวาลทุ้มต่ำและห้วน ประตูเปิดออกแม่บ้านเก่าแก่ที่อยู่รับใช้คุณหญิงซีมานานกว่ายี่สิบปีเดินเข้ามาด้วยสีหน้าลังเลเธอชื่อแม่พิมพ์หญิงวัยหกสิบที่คุณหญิงไว้ใจที่สุด คุณท่านคะแม่พิมพ์เอ่ยเสียงเบาเรื่องเมื่อคืนดิฉันอยากจะบอกบางอย่าง ท่านชัชวาลหันมามองด้วยสายตาคมกริบพูดมา แม่พิมพ์เม้มปากแน่นเล็กน้อยก่อนถอนหายใจยาวเมื่อหลายปีก่อนตอนที่คุณหญิงยังมีชีวิตเธอมักจะไปที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งบ่อยๆโดยไม่บอกใครดิฉันเองก็เพิ่งรู้ตอนเธอแอบขอให้ดิฉันขับรถไปส่ง ท่านชัชวาลเลิกคิ้วขึ้นทันทีความสงสัยแล่นเข้ามาเต็มหัวใจแล้ว ที่นั่นคุณหญิงใช้เวลาหลายชั่วโมงกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเธอกอดเขาพูดคุยเหมือนแม่พูดกับลูกแท้ๆดิฉันไม่เคยถามตรงๆแต่ในแววตาของคุณหญิงดิฉันรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่แค่เด็กกำพร้าธรรมดา คำพูดของแม่พิมพ์ทำให้ท่านชัชวาลนิ่งไปครู่หนึ่งหัวใจเขาเต้นแรงความโกรธและความเจ็บปวดปะปนจนแทบระเบิดออกมา เธอกำลังจะบอกว่าสสิมีลูกที่ฉันไม่เคยรู้ แม่พิมพ์หลุบตาลงไม่กล้าตอบตรงๆแต่เพียงพยักหน้าช้าๆท่านชัชวาลลุกพรวดจากเก้าอี้มือกำแน่นเส้นเลือดปูดขึ้นเต็มกำมือทำไมทำไมสิถึงไม่เคยบอกฉันเลยเสียงเขาดังก้องในห้อง แม่พิมพ์รีบก้มหน้าบางทีคุณหญิงอาจจะมีเหตุผลค่ะคุณหญิงเคยร้องไห้ต่อหน้าดิฉันบอกว่าวันหนึ่งฉันอยากพาลูกกลับมาอยู่ด้วยแต่กลัวกลัวทุกอย่างพังทลาย คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆทุบลงกลางอกท่านชัชวาลเขานั่งทรุดลงบนเก้าอี้อีกครั้งมือสั่นจนยกน้ำไม่ไหว ในเวลาเดียวกันเด็กชายกวินถูกส่งไปอยู่ชั่วคราวที่บ้านพักของนักบวชท่านหนึ่งซึ่งเคยรู้จักกับคุณหญิงสีเด็กน้อยนั่งกอดตุ๊กตาหมีเก่าขาดที่เขาพูดถึงในงานศพน้ำตายังคงเปื้อนแก้มเขาพึมพำกับตัวเอง แม่ครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมจะหาทางมาหาแม่ ท่านพระภิกษุสูงวัยที่นั่งอยู่ใกล้ๆเห็นเด็กชายสะอื้นก็ถอนหายใจเบาๆชะตาของเจ้าเด็กน้อยเอ๋ยหนทางข้างหน้ายังอีกยาวนัก คืนวันต่อมานักข่าวเริ่มติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมีการขุดค้นประวัติคุณหญิงสีย้อนหลังสื่อบางสำนักเริ่มเผยแพร่ภาพถ่ายเก่าๆที่เธอไปงานการกุศลที่บ้านเด็กกำพร้าภาพที่เธอยืนกอดเด็กชายตัวเล็กๆที่มีเค้าโครงหน้าคล้ายกับกวินในตอนนี้อย่างน่าประหลาด ข่าวนี้ยิ่งทำให้กระแสแรงขึ้นกว่าเดิม ผู้คนในสังคมเริ่มตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วคุณหญิงมีลูกก่อนแต่งงานกับท่านชัชวาลหรือไม่และหากเป็นจริงเด็กคนนั้นจะมีสิทธิ์ในมรดกมหาศาลหรือเปล่า ในคฤหาสน์ท่านชัชวาลเรียกที่ปรึกษากฎหมายและคนสนิทเข้ามาประชุมด่วน ผมไม่สนว่าความจริงจะเป็นยังไงสิ่งที่ผมต้องการคือไม่มีใครทำลายชื่อเสียงสสิได้เข้าใจไหม ทนายความตอบเสียงเรียบครับคุณท่านแต่หากเด็กคนนั้นเป็นลูกจริงๆการตรวจ ดี เอ็น เอ จะพิสูจน์ได้แน่นอน ท่านชัชวาลนิ่งไปครู่หนึ่งแววตาเต็มไปด้วยความสับสนเขาอยากปฏิเสธทุกอย่างแต่ในใจลึกๆความทรงจำบางอย่างก็เริ่มผุดขึ้นมา ครั้งหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนคุณหญิงเคยขออนุญาตออกไปต่างจังหวัดโดยไม่บอกสาเหตุเธอกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเศร้าๆและตาแดงเหมือนเพิ่งร้องไห้หนักตอนนั้นเขาไม่เคยซักไซ้เพราะคิดว่าเธอแค่ไปทำบุญ บัดนี้เหตุผลที่แท้จริงอาจอยู่ตรงหน้าแล้ว ท่านชัชวาลตัดสินใจสืบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเขาส่งลูกน้องไปตามหาที่อยู่บ้านเด็กกำพร้าที่แม่พิมพ์พูดถึงและไม่นานก็ได้ข้อมูลว่ากวินเคยอยู่ที่นั่นจริงก่อนจะถูกส่งต่อไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์แต่เพราะความยากจนครอบครัวนั้นไม่สามารถดูแลเขาได้เด็กจึงเติบโตมาอย่างยากลำบาก เมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมดหัวใจท่านชัชวาลสั่นสะท้านความโกรธที่เคยมีเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดลึกๆและความรู้สึกผิดที่ไม่อาจอธิบายได้ ในค่ำวันหนึ่งขณะยืนอยู่หน้ารูปถ่ายคุณหญิงสิในห้องโถงใหญ่เขาพึมพำเบาๆราวกับพูดกับวิญญาณของภรรยา สสิถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอจริงทำไมเธอไม่บอกฉันเลยหรือว่าเธอไม่ไว้ใจฉันเลยสักนิด น้ำตาที่เขาพยายามกลั้นเอาไว้มาหลายวันค่อยๆไหลลงบนแก้มอย่างช้าๆขณะเดียวกันกวินก็เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆให้พระภิกษุและแม่ชีที่ดูแลฟังเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมากอดเขาร้องเพลงกล่อมเบาๆและมอบตุ๊กตาหมีให้เขาไม่รู้ชื่อเธอในตอนนั้นแต่เขาจำรอยยิ้มและกลิ่นหอมอ่อนๆได้แม่นยำแม่บอกผมว่าวันหนึ่งเราจะได้อยู่ด้วยกันเด็กชายพูดทั้งน้ำตาแต่แม่ก็หายไปผมรอแล้วรออีกจนกระทั่งได้ยินข่าวว่ามีงานศพของคุณหญิงสิผมเห็นรูปแล้วผมก็รู้ทันทีนั่นคือแม่ของผมจริงๆคำพูดนั้นหนักแน่นจนทุกคนรอบข้างเงียบไปไม่มีใครกล้าปฏิเสธความรู้สึกของเด็กชาย ข่าวลือยังคงแพร่กระจายไม่หยุดและท่านชัชวาลเองก็ไม่อาจหนีความจริงได้อีกต่อไปการค้นหาความจริงเริ่มต้นขึ้นแล้ว และคำตอบที่รออยู่ข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนตลอดกาล คือหนึ่งในคฤหาสน์เงียบงันเสียงลมพัดผ่านสวนกุหลาบที่คุณหญิงสิบลูกไว้ด้วยความรักกลีบดอกปลิวร่วงลงบนพื้นราวกับน้ำตาของคนที่จากไปท่านชัชวาลเดินช้าๆผ่านทางเดินยาวมือถือแก้วไวน์แดงที่แทบไม่ถูกดื่มเขาไม่เคยรู้สึกเหงาเท่านี้มาก่อนในชีวิต ทุกครั้งที่หยุดมองรอบๆเขาจะเห็นเงาของสสิในทุกมุมเก้าอี้ที่เธอมักนั่งอ่านหนังสือระเบียงที่เธอชอบจิบชาในตอนเช้าห้องดนตรีที่เธอเล่นเปียโนเพราะพระยามค่ำคืนแต่บัดนี้ทุกอย่างเหลือเพียงความว่างเปล่า และสิ่งที่ทิ่มแทงใจยิ่งกว่านั้นคือเด็กชายตัวเล็กๆที่ปรากฏตัวในงานศพชี้นิ้วไปที่รูปศพและพูดคำว่าแม่ครับคำคำนั้นก้องอยู่ในหัวไม่เคยหายไป เช้าวันถัดมากวินถูกเชิญมาที่คฤหาสน์ตามคำสั่งของท่านชัชวาลเด็กชายก้าวเข้ามาอย่างหวาดหวาดสายตาจับจ้องรอบๆบ้านหลังใหญ่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เข้ามาอยู่ใกล้ แม่พิมพ์เดินเคียงข้างและบีบมือลูกชายเบาๆไม่ต้องกลัวนะลูกแค่ตอบตามที่รู้ก็พอ กวินพยักหน้าช้าๆดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อเข้ามาถึงห้องโถงใหญ่ท่านชัชวาลนั่งรออยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลักเขาจ้องเด็กชายด้วยสายตาที่ทั้งแข็งกร้าวและสั่นไหวในคราวเดียว เข้ามาใกล้ๆเสียงท่านชัชวาลทุ้มต่ำกวินค่อยๆเดินเข้าไปจนถึงตรงหน้าเด็กน้อยเงยหน้ามองชายสูงวัยที่มีอำนาจและบารมีที่สุดในเมืองด้วยความกล้าแบบเด็กๆเจ้าพูดว่าเป็นลูกของสสิท่านชัชวาลเอ่ยเจ้ามีหลักฐานอะไร กวินกอดตุ๊กตาหมีเก่าขาดแน่นนี่ครับแม่ให้ผม เด็กชายยื่นตุ๊กตาออกมามันเป็นของเล่นที่เก่าจนเกือบไม่มีใครเชื่อว่าเคยเป็นของสำคัญแต่บนป้ายเล็กๆที่เย็บติดคอหมีมีอักษรปักเล็กๆว่า เอส เอส ท่านชัชวาลขยับตัวทันทีใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้เพราะเขารู้ดีว่าอักษรย่อนี้หมายถึงสซีซูเวอร์ชื่อเต็มของภรรยาเขา ใครให้เจ้ามาเขาพยายามกดเสียงให้หนักแน่น แม่ครับแม่ให้ผมตั้งแต่ผมยังเล็กๆแม่บอกว่าถ้าผมคิดถึงแม่ให้กอดหมีตัวนี้ไว้ น้ำเสียงของเด็กเต็มไปด้วยความจริงใจและไร้เดียงสาไม่มีวี่แววของการโกหก ท่านชัชวาลนั่งนิ่งไปนานก่อนที่มือใหญ่ๆจะค่อยๆยื่นออกมารับตุ๊กตาเขามองมันด้วยสายตาสั่นไหวราวกับกำลังมองชิ้นส่วนสุดท้ายที่เหลือจากคนที่รัก แม่พิมพ์ที่ยืนอยู่ข้างๆหลบตาน้ำตาคลอดิฉันจำได้ค่ะคุณหญิงเคยเอาหมีตัวนี้ไปซ่อมป้ายปักเองเธอบอกว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิต บรรยากาศในห้องเงียบกริบเหลือเพียงเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นแรง ค่ำคืนนั้นหลังจากกวินกลับไปท่านชัชวาลไม่อาจข่มตาหลับได้เขาเดินเข้าไปในห้องนอนที่เคยใช้ร่วมกับสสิเปิดตู้ไม้ใบใหญ่ที่เธอมักเก็บของสำคัญข้างในมีสมุดไดอารี่เล่มเล็กที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เขาเปิดอ่านทีละหน้าตัวอักษรลายมือสวยสะอาดเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยบอกใคร วันนี้ฉันได้เจอเขาอีกแล้วลูกชายที่ฉันรักสุดหัวใจแต่ไม่อาจพาเข้ามาในชีวิตได้ฉันกลัวชัชวาลจะไม่ยอมรับฉันกลัวความรักของเราจะพังทลายแต่หัวใจฉันก็แทบแตกสลายทุกครั้งที่ต้องทิ้งเขาไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ท่านชัชวาลมือสั่นจนสมุดเกือบหล่นน้ำตาไหลอาบแก้มเขาพลิกไปหน้าอื่น ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้วใครจะคอยกอดลูกใครจะคอยปกป้องเขาฉันหวังว่าอย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าฉันรักเขามากกว่าชีวิต คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางหัวใจเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมภรรยาถึงปกปิดเรื่องนี้มาตลอดสสิเลือกแบกรับบาดแผลเพียงลำพังเพื่อปกป้องทุกสิ่งที่เธอรัก หลังจากวันนั้นท่านชัชวาลเริ่มเปลี่ยนไปเขาไม่ได้เพียงคิดถึงความจริงเท่านั้นแต่ยังถูกหลอกหลอนด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่เคยอยู่ข้างเธอในวันที่เธออ่อนแอที่สุด ขณะเดียวกันกวินก็ต้องเผชิญกับความกดดันจากสังคมนักข่าวตามไปทุกที่โรงเรียนไม่ยอมให้เขากลับไปเรียนตามปกติเด็กๆคนอื่นเริ่มล้อเลียนว่าเขาลูกนอกสมรสของคุณหญิงทำให้กวินเจ็บปวดจนแอบร้องไห้ทุกคืน พระภิกษุที่ดูแลเด็กชายปลอบโยนเสมออย่าโกรธพวกเขาเลยลูกคนเรามักกลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ แต่เด็กชายตัวเล็กๆจะทนความเจ็บปวดได้นานแค่ไหน ท่านชัชวาลพยายามปกป้องกวินแต่ยิ่งทำก็ยิ่งกลายเป็นกระแสข่าวแรงขึ้นผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดมหาเศรษฐีใหญ่จึงใส่ใจเด็กกำพร้าคนหนึ่งถึงเพียงนี้ ความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะเปิดเผยออกมาทีละน้อย รุ่งเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในคฤหาสน์ท่านชัชวาลนั่งอยู่ที่ระเบียงดวงตาจับจ้องไปยังสวนกุหลาบที่คุณหญิงสิบลูกไว้ความเงียบสงบของเช้านี้แตกต่างจากความวุ่นวายของคืนก่อน เขาหยิบตุ๊กตาหมีเก่าที่เด็กชายกวินให้กลับคืนมากอดแน่นมือใหญ่ๆปลอบโยนมันราวกับจะสัมผัสความทรงจำของภรรยาที่จากไป เสียงฝีเท้าดังมาทางประตูระเบียงกวินเดินเข้ามาพร้อมแม่พิมพ์เด็กชายก้าวช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชายสูงวัย ท่านชัชวาลยิ้มบางๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เข้ามาใกล้ๆสิเด็กน้อย กวินก้าวเข้ามาใจสั่นเล็กน้อยมือเล็กๆจับตุ๊กตาแน่น ผมผมไม่อยากทำให้คุณท่านโกรธครับเสียงเด็กสั่น ไม่เจ้าจะไม่ทำให้ฉันโกรธหรอกท่านชัชวาลพูดน้ำเสียงอบอุ่นราวกับลมเบาในฤดูใบไม้ผลิฉันเพิ่งรู้ว่าแม่ของเจ้ารักเจ้ามากแค่ไหนและฉันก็อยากรู้จักเจ้าเหมือนกัน ช่วงบ่ายนั้นท่านชัชวาลพากวินไปชมสวนกุหลาบเด็กชายวิ่งเล่นไปมาท่ามกลางแสงแดดใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้าเริ่มมีรอยยิ้ม นี่คือสวนที่แม่ชอบที่สุดครับกวินชี้ไปที่กุหลาบสีแดงสดที่บานสะพรั่ง ท่านชัชวาลพยักหน้ามือใหญ่สัมผัสกลีบดอกเบาๆน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวสสิเจ้าทิ้งร่องรอยของเจ้าทิ้งไว้ในทุกสิ่งจริงๆในวันเดียวกันนั้นบอดี้การ์ดและแม่พิมพ์ช่วยกันจัดห้องเล็กๆให้กวินอยู่ในคฤหาสน์เพื่อให้เด็กชายรู้สึกปลอดภัยที่สุด ผมผมกลัวครับกวินพูดเสียงเบาผมกลัวว่าผู้คนจะไม่ยอมรับผม ท่านชัชวาลโอบไหล่เด็กชายแน่น อย่ากลัวอีกต่อไปเจ้าจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วฉันจะอยู่เคียงข้างเจ้าและฉันจะช่วยเจ้าให้ผ่านเรื่องราวทั้งหมดไปได้ ไม่กี่วันต่อมาข่าวเกี่ยวกับเด็กชายกวินและความสัมพันธ์กับคุณหญิงสีเริ่มแพร่กระจายอีกครั้งแต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนเพราะท่านชัชวาลตัดสินใจเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะ เขาให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมา เด็กชายกวินคือบุตรชายของภรรยาผมสศิรักเขามากเธอเก็บความลับนี้เพื่อปกป้องเขาและเพื่อปกป้องครอบครัวของเราความจริงนี้อาจทำให้หลายคนตกใจแต่เราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด คำพูดนี้ทำให้ผู้คนทั้งเมืองต่างพูดถึงเขาไม่ได้เพียงปกป้องชื่อเสียงสสิแต่ยังปกป้องเด็กชายจากความสงสัยและคำตัดสินของสังคม ในคืนหนึ่งกวินนั่งอยู่ข้างเตาผิงมือเล็กๆกอดตุ๊กตาหมีแน่นแม่พิมพ์นั่งเงียบๆข้างๆแม่อยู่กับหนูแล้วใช่ไหมครับเด็กชายถามด้วยเสียงสั่น แม่อยู่ในใจหนูและตอนนี้พ่อก็อยู่ด้วยแม่พิมพ์ตอบน้ำตาไหล ทันใดนั้นท่านชัชวาลเข้ามานั่งข้างๆกวินมือใหญ่กุมมือเด็กไว้ ใช่เจ้าจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว กวินซบไหล่ชายสูงวัยน้ำตาไหลด้วยความปลอดภัยและความรักที่ไม่เคยได้รับมาก่อน วันต่อมาท่านชัชวาลตัดสินใจพากวินไปเยี่ยมสถานที่เก่าๆที่คุณหญิงสิเคยใช้พาเด็กไปเล่นเด็กชายได้เห็นบ้านเด็กกำพร้าที่เคยอยู่เห็นสนามเด็กเล่นเก่าๆและพบเด็กคนอื่นๆที่ยังอยู่ที่นั่น แม่เคยอยู่ตรงนี้นะครับกวินบอกด้วยรอยยิ้ม เด็กๆคนอื่นมองเขาอย่างสงสัยแต่กวินไม่สนใจเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจเพราะมีท่านชัชวาลอยู่ข้างๆเวลาผ่านไปกวินเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ในคฤหาสน์เขาได้เรียนหนังสือในโรงเรียนดีๆมีเพื่อนใหม่และได้ใกล้ชิดกับท่านชัชวาลมากขึ้นทุกวันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการเรียนรู้ ท่านชัชวาลเองก็เปลี่ยนไปจากคนที่เคยเข้มแข็งและเก็บตัวกลายเป็นคนที่อ่อนโยนและใส่ใจเด็กชายอย่างที่สุด ในวันครบรอบหนึ่งปีการจากไปของคุณหญิงสีท่านชัชวาลและกวินยืนอยู่หน้าแท่นบูชาดอกไม้สีขาวยังคงหอมเหมือนวันแรก แม่ครับผมรักแม่มากครับและผมสัญญาว่าจะทำให้ทุกคนภูมิใจกวินพูดด้วยเสียงสั่น ท่านชัชวาลโอบกอดลูกชายแน่นน้ำตาไหล สสิเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าเสียใจอีกแล้วเราจะอยู่ด้วยกันครอบครัวนี้จะอยู่ด้วยกัน ในที่สุดความเจ็บปวดความลับและความเศร้าโศกทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นความรักและการให้อภัย เด็กชายกวินไม่ต้องรออีกต่อไปเขามีทั้งแม่ในความทรงจำและพ่อที่รักเขาอย่างแท้จริง และเรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความสงบสวยงามและอบอุ่น